สวัสดีค่ะ อ่าครูหญิงนะคะ
ครูเนสค่ะ
เราจากโรงเรียนประเสริฐอิสลามค่ะ ก็เป็นวิธีการสอนแบบ PBL นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในวีคที่สอง เป็นการทำอะไรคะครูเนส
เป็นการทำเกี่ยวกับ สิ่งที่ที่เราจะต้องใช้ในการทำความสะอาดค่ะ
อ่า ก็เราก็เลยเลือกมาเป็นสบู่ทำจากกลีเซอรีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็ดูอุปกรณ์นะคะว่าเป็นมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยสิ่งสำคัญของเราก็คืออะไรคะคุณเนส
กลีเซอรีนค่ะ
อ่านี่เป็นสีผสมอาหารเราจะใส่หรือหรือ
จะใช้สีธรรมชาติจากที่นักเรียนคิดว่าสมควรก็ได้ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแม่พิมพ์แบบต่างๆนะคะ เราอาจจะใช้เป็นแก้วพลาสติกก็ได้ นี่เป็นแบบ
ของกินเล่น
ของอ่าใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ต่อไปเราจะทำ สูตรอะไรคะคุณเนสอันนี้
สูตรผลไม้จากแก้วมังกรค่ะ เพื่อความสวยงาม
อันนี้ก็จะเป็นเปลือกของแก้วมังกรเราสามารถทำมาเป็นสีธรรมชาติก็ได้เป็นสีแดงนะคะอ่ะนักเรียนจะได้กลีเซอรีนเป็นคนละหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอามาเคี่ยวในน้ำอุณหภูมิที่เดือดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคุณเนสอธิบายการทำสีจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ การใช้สีจากธรรมชาติก็คือเราใช้เลือกแก้วมังกร เราก็เลยเอาเปลือกของแก้วมังกรค่ะ มาผสมกับน้ำนิดหน่อย แล้วก็คนหรือจะใช้มือขยำก็ได้นะคะ ให้มันเกิดสีสันที่สวยงามค่ะ
เราสามารถใช้ ใบเตยเนาะ แล้วก็
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน ตะไคร้ก็ได้ น้ำผึ้งขมิ้นได้หมดเลยที่บ้านนักเรียนมี สามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบแล้วก็เป็นสี จากที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้ว เราจะเอามาเคี่ยวให้มันเป็นละลายนะคะ อันนี้ก็เราผ่านไปห้านาทีนะคะ มันก็จะละลายในรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้เป็นหม้อหรือว่าเป็นชามก็ได้นะคะ ในการใส่กลีเซอรีนละลายแบบนี้เนาะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าก้อนที่เราหั่นมันจะละลายหมดเป็นน้ำ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหลวๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แม่พิมพ์ในแบบต่างๆเนาะ
เราพักเอาไว้ให้มันเย็นลงนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเทใส่แป้นพิมพ์ อันนี้นะคะจะเป็นแม่พิมพ์ของของเล่นที่เป็นขนมไข่ช็อกโกแลต อันดับแรกเลยครูก็จะใส่แก้วมังกรเล็กๆ สวยงาม พอเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะใส่ สบู่ แล้วก็ผสมสี ครูเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ ก็คนให้สวยงามค่ะ จะเข้มจะอ่อนก็ตามใจชอบเลยค่ะ พอได้สีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะหล่อใส่แป้นพิมพ์ของเรา เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะพัก แป้นพิมพ์ของเราเอาไว้ซักจนกว่ามันจะแข็งตัวค่ะ แล้วเราก็กลับมาดูผลงานของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดปัญหาว่าสบู่ของเรามันไม่ได้ผล แล้วมันมีแค่ก้อนเดียว นักเรียนลองคิดซิว่าเราจะใช้อะไรแทนสบู่ที่ครูให้มา อันนี้นะคะเป็นวิธีของครู ครูจะสบู่ที่ครูใช้จากที่บ้านมาหั่นให้ละเอียดเหมือนกัน แล้วครูก็จะมาผสม เหมือนเดิม เราจะคนจนกว่าสบู่ของเราจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากสบู่ที่ครูลองมา ดี ไอ วาย นะคะ จากสบู่เหลือใช้ นักเรียนจะสังเกตว่าเนื้อของสบู่มันจะแตกต่างกับกลีเซอรีนที่เราใช้ก่อนหน้านี้ ซึ่งต่างกันยังไงนั้นให้นักเรียนไปหาสาเหตุของนักเรียนกันเองนะคะ เนื้อสบู่ที่เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะข้นๆ ครูก็จะตักใส่แป้นพิมพ์
ถ้าสมมติว่ากลีเซอรีนมันแข็งตัวนะคะ เราสามารถเอามาอุ่นได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเวลา อุ่นแล้วเราเอาไปตั้งมันจะแข็งเร็วมาก แล้วก็เอามาละลายอีกครั้งนะคะ อ่ามาดูแบบของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะใช้แม่พิมพ์เป็นดอกไม้ ดอกใหญ่แล้วก็ดอกไม้ดอกเล็กมาดูกันนะคะ ของผู้หญิงจะลองเทเป็นสบู่ก่อนเนาะ ลองใส่สบู่ก่อนแล้วเราค่อยใส่ สีผสมอาหาร ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงว้าย ไหมเนี่ยมันจะแข็งตัวเร็ว หญิงจะเอาเป็นสีเขียวก่อน ผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะ ก็ลองดูกันนะคะ อ่ะ สีเขียว เสร็จแล้วผู้หญิงก็เอาเป็นสีแดง ตอนนี้ผู้หญิงจะทำเป็นสีชมพู โดยใช้สีธรรมชาติจากเปลือกแก้วมังกรเลยนะคะ รอให้มันแข็งตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
คราวนี้ก็มาดูสบู่ของครูนะคะ ที่ครูใช้แป้นพิมพ์จากขนม อ่ะเรามาดูกันเลย
ว้าว ของคุณเนทน่ารัก เป็นรูปไข่เลย ว้าว เป็นลายไข่ด้วยอะคุณเนท
สบู่ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาดูสบู่ ดี ไอ วาย ที่ เรามาทำดูซิว่ารูปรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไง
น่ารัก
มันก็จะลักษณะ รูปลักษณะของมันนะคะ ก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนทำสวยกว่าครูเนส นักเรียนก็ลองทำออกมาในรูปแบบที่น่ารัก ของตัวเองนะคะ อันนี้คือการแก้ปัญหาของครู ครูก็อยากรู้ว่าถ้านักเรียนมีปัญหาแบบครู นักเรียนจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าครูหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่เราทำกันนั้น เป็นแม่พิมพ์ดอกไม้ ถ้าแกะออกมาแล้วมันจะมีในรูปลักษณะแบบไหนเนาะ ว้าว ไอ้น่ารักมาก อันนี้ของครูหญิงนะคะ นี่ข้างหน้า เอาเดี๋ยวมาดูดอกเล็กๆดอกทานตะวัน นี่ใส่เป็นแก้วพลาสติกเนาะ อันนี้แม่พิมพ์ที่ทำจากขวดพลาสติกนะคะ ขวดแข็งมาก กลัวหักอะ นี่เป็นกลมๆแบบนี้
ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสบู่ของเรานะที่เราทำแล้วว่ามันจะเกิดฟองไหมเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยก็จะเป็นสีออกเหลืองๆขาวๆ เกิดฟองเหมือนสบู่ที่เราใช้ในในทุกๆวันของเราเลย ดูสิจะเป็นสีไหม มือเราก็ไม่เป็นสีด้วยแล้วก็น้ำใสสะอาดไม่ทิ้งคราบสีผสมอาหารของเรา ถือว่าเยี่ยม
วันนี้ครูเนสกับครูหญิงสองคนก็จะจบรายการเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ